สวัสดีจ้ามื้อนี้เอ๋จะมาชัยภูมิเด้อจ้ะ มาเฮ็ดธุระเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อจ้า นี่จ้ะจะเป็นวัดเขาบางเฮย ชุมพลศรีมารามเด้อจ้ะจังหวัดชัยภูมิอำเภอเทพสถิตจ้ะ นี่จ้ะ บรรยากาศเขาจ้ะพี่น้องจ๋า สวยบ่จ้ะพี่น้อง งามคักเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง อุ้ยสวยงามคักจ้ะดูดีรอบข้างนะจ้ะพี่น้องจ๋า ไผมีโอกาสก็มาเที่ยวเด้อจ้ะพี่น้อง สวยคักเนี่ยจ้ะ งามงาม นี่จ้ะ สวยคักจ้ะพี่น้องฝั่งตรงข้ามเด้อจ้ะก็จะมีของขายหลากหลายจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะเต็มรถแล่นหลากหลายจ้ะ ของขายหลายคักจ้ะพี่น้องจ๋า เต็มอยู่จ้ะเบิ่ง ของขายเต็มเลยจ้ะพี่น้อง มีของให้เลือกเต็มเลยจ้ะ
ขอถุงสองใบ